สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่างทุกคนนะคะ วันนี้ถึงเวลาที่รอคอยกันแล้วค่ะ กับ part สามนะคะ ใครที่รอคอยติดตามกันอยู่ตั้งแต่ part หนึ่งนะคะ part สองนะคะ ก็ในเรื่องของทั้งเส้นผมเมลานินในเส้นผมนะคะ ในเรื่องของสีของเชสวี่ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีสีแล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะจะช้าอยู่ไรนะคะ อย่ารีรอกันเยอะเลยนะคะ ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
อ่ามาเข้าเรื่องของทฤษฎีสีกันก่อนนะคะ เอมก็เลือกรูปนี้มาเพราะว่าเข้าใจง่ายแล้วก็อีกอย่างก็คือดูง่ายนะคะ แล้วก็ใหญ่ดี <laughs> แล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ
ในภาพนี้นะคะก็จะมีทั้งแม่สีลูกสีนะคะ
อ่า
สีลำดับที่สามนะคะ ภาพนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าตรงไหนเป็นแม่สีนะคะ สีลำดับที่สองและสีลำดับที่สามค่ะ แล้วก็สามารถเห็นได้ชัดเจนว่าการแบ่งสีเป็นโซนได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ดูง่าย อ่ะ มาดูกันตั้งแต่แม่สีกันก่อนเลยค่ะ แม่สีก็คือสีตรงกลางใหญ่ๆเลยนะคะ มีเหลืองแดงและน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นแม่สี พอผสมกันนะคะ สีน้ำเงินผสมกับเหลืองนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมเอ่ย สีเหลืองผสมกับสีแดงก็จะเป็นสีส้มเห็นไหมคะ จากสีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เห็นชัดไหม ง่ายไหมอันเนี้ย จากนั้นนะคะก็จะดูสีม่วงนะคะ ลองมาดูสีม่วงนะ ม่วงผสมกับน้ำเงินก่อน อ่ะ ม่วงผสมกับน้ำเงิน เห็นตรงกลางระหว่างม่วงกับน้ำเงินไหมคะ ก็จะเป็นม่วงน้ำเงิน เห็นไหม พอน้ำเงินผสมกับเขียวนะคะ ก็จะเป็นเขียวน้ำเงิน น้ำเงินเขียว เห็นไหม คือพอมันใกล้กันนะคะ มันจะมีเฉดผสมกัน อ่า เขียวผสมกับเหลืองนะคะ ก็จะเป็นเขียวเหลือง เหลืองผสมเหลืองผสมกับส้ม ก็จะเป็นเหลืองส้ม แดงผสมกับส้มนะคะ ก็จะเป็นแดงส้ม เห็นไหมคะว่ามันง่ายมากเลยกับ วงจรสีอันนี้ที่เอามาให้พี่ๆนะคะ ดูวันนี้ก็ระหว่างที่เราเรียนรู้เนี่ย รู้เรื่องว่าเราเรียนรู้วงจรสีทฤษฎีสีไปทำไม ทฤษฎีสีเรียนตั้งแต่อนุบาลแล้วนะคะ <laughs> ก็ ก็เรียนกันอยู่เนี่ย เรียนทำไมนะคะ ก็วันนี้เอาเหตุผลที่ต้องเรียนมาบอกกันนะคะ ที่ต้องเรียนนะคะ ในเรื่องของทฤษฎีสีพวกนี้อยู่ก็เพราะว่านะคะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องรู้ทฤษฎีสีเพราะในเส้นผมนะคะ ไม่ใช่กระดาษสีขาว ไม่ใช่ เอ สี่ ในพื้นผมของคนเรานะคะ มีเมลานินในเส้นผมอยู่ ดังนั้นเวลาเราผสมสีจากสีในหลอดมาผสมกับเมลานินในเส้นผม เราจำเป็นต้องเรียนรู้ทฤษฎีสีเนาะ เช่น เราจะทำสีเทา พื้นลูกค้าอยู่ที่ระดับแปด เมลานินในเส้นผมเป็นสีเหลือง เราเอาสีเทาลงไปเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ เวลาเราเอาสีเทาลงไปปุ๊บ สีเทาเบสเป็นสีน้ำเงินนะคะ เทามีเมลานินสีน้ำเงินค่อนข้างเยอะในเม็ดสีเทานะคะ ดังนั้นเวลาลงไป ในเส้นผม นะคะ เรามาดู วงจรสีปุ๊บ น้ำเงินผสมกับเหลืองเขียวทันทีอ่ะจะทำสีแดงบ้าง แต่พื้นลูกค้า ฟอกละเป็นพื้นระดับแปด จะทำสีแดง เอาสีแดงลงไปปุ๊บ เมลานินในเส้นผมสี เหลืองนะคะ พื้นระดับแปด สีเหลือง เราเอาสีแดงลงไปปุ๊บ เหลือง ไปเจอสีสีแดงในหลอด ไปเจอสีเหลืองในเส้นผม สีที่ออกมาเป็นสีส้มนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นเหตุผลที่เราต้องเรียนรู้ทฤษฎีสีนะคะ ว่าเออพื้นผมเป็นสีอะไร เมลานินในเส้นผมเป็นสีอะไรนะคะ แล้วเราควรเอาสีอะไรไปผสมเพื่อที่จะได้สีที่ต้องการนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเหตุผลที่เราต้องเรียนรู้ทฤษฎีสี เนาะ ก็ยากเลยนะคะ กับทฤษฎีสี ถ้าขี้เกียจจำว่าโอ้สีอะไรเป็นสีอะไรนะคะ ผสมกันเป็นสีอะไร แนะนำนะคะ ให้ปริ้นใบนี้เลยนะคะ ใบนี้แปะข้างฝาไว้เลย แปะคู่ไปกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไปเลยค่ะ โอเค หลังจากที่เราเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของทฤษฎีสีแล้ว เรามาดูในเรื่องของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กันก่อนค่ะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ก็เป็นสารละลายนะคะ เป็นสีใสไม่มีสีนะคะ ไม่อยู่ตัว ไม่สูตรทางเคมีก็คือ เอช ทู โอ ทู นะคะ เป็นตัวออกซิไดซ์นะคะ ก็จริงๆแล้ว ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อะค่ะ เป็น มีฤทธิ์ในการฟอกขาว ยับยั้งการเติบโตนะคะ ในกลุ่มของเชื้อโรคนะคะ ก็จะใช้ในการล้างแผลนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้ในการฟอกสีนะคะ แล้วก็ฟอกฟันนะคะ รวมถึงนำไปใช้เป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอางและเวชสำอางต่างๆด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เอ็มจะแนบ เอกสารนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ไปเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก หนังสือสารเคมีในชีวิตประจำวันนะคะ จาก คณะอาจารย์ภาควิชาเภสัชเคมีนะคะ คณะเภสัชศาสตร์มหาลัยศิลปากรนะคะ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็หนังสือ Hair Color นะคะ จาก กองเคมีภัณฑ์และผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคนะคะ กรมวิทยาศาสตร์และบริการด้วย ขอบคุณค่ะ สำหรับข้อมูลนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูข้อดีของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ของเชสวีกันค่ะ ถ้าเราศึกษากันจริงๆแล้วนะคะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ก็ใช้เพียวๆก็ไม่ดีนะคะ ดังนั้นเชสวีคัลเลอร์นะคะ ก็เลยผลิตนะคะเชสวีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ที่มีส่วนผสมของเคราตินนะคะ ซึ่งจะสามารถเข้าไปชดเชยเคราตินที่สูญเสียไปในระหว่างการทำสีด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวน้ำนมนะคะ แล้วก็มี argan oil ต่างๆ ที่สามารถรักษาความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมได้ด้วยเห็นไหมคะ เชสวีรักผมรักคุณนะคะ ใส่ใจคุณภาพแล้วก็ห่วงใยเส้นผมอยู่เสมอนั่นเองนะคะ เวลาใช้สีเชสวีเคราตินสูตรญี่ปุ่นนะคะ ก็อย่าลืมใช้คู่กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เชสวีนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ของเชสวีมีอะไรบ้างนะคะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ของเชสวีนะคะมีด้วยกัน สี่ ความเข้มข้นค่ะ ก็จะมี สิบ volume ยี่สิบ volume สามสิบ volume และ สี่สิบ volume นะคะ หรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ละ volume นะคะมีหน้าที่แตกต่างกันนะคะสำหรับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ สิบ volume หรือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีคุณสมบัติเติมสีไม่เพิ่มความสว่างให้กับเส้นผมนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้กับการเติมเม็ดสีนะคะ เติมสีที่ผ่านการฟอกแล้วนะคะ ก็จะใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ ความเข้มข้นที่ ยี่สิบ volume หรือ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติในการเพิ่มความสว่างได้ หนึ่งถึงสอง ระดับนะคะ สามสิบ volume หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มความเพิ่มความสว่างได้ สองถึงสาม ระดับนะคะ แล้วก็ สี่สิบ volume นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มความสว่างได้ สามถึงสี่ ระดับนะคะ เห็นไหมคะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ แต่ละความเข้มข้นนะคะ ก็จะสามารถ มีหน้าที่ในการเพิ่มความสว่างให้กับเส้นผมได้นั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะคะว่าการที่จะใช้ สีเมลานินในเส้นผมนะคะ ใช้สีในหลอดมาผสมกันนะคะ แล้วก็ใช้ทฤษฎีสีในการผสมสี แล้วก็มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้ว เราผสมสีกันแบบไหน เรามีเทคนิคการผสมสีกันยังไง เรามาดูกันค่ะ อ่า มาดูสูตรสีนะคะ เป็นสูตรสีจาก AimmikA นะคะ <laughs> อาจจะดูแบบ น่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็มาดูสูตรกันค่ะ ก็สีที่ต้องการนะคะ เท่ากับสีที่ต้องการบวกสีที่ตรงข้ามเมลานินในเส้นผมบวกไฮนะคะ แต่มีข้อแม้นะคะ นิดนึงก็คือสามารถเพิ่มสีที่ต้องการหรือว่าเพิ่มประกายได้นะคะ ก็สามารถเพิ่มแม่สีเข้าไปได้ แล้วก็สีปิดผมขาวหรือว่ากบด่างนะคะ ก็สามารถใช้ สีธรรมชาติเข้ามานะคะ ผสมขึ้นมาอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็สีที่ใช้ผสมสีธรรมชาตินะคะ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ นะคะ ให้ผสม ศูนย์ทับหนึ่งหนึ่ง เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับการปิดผมขาวหรือกบด่างนะคะ ก็จะได้สีหม่นที่ชัดเจนขึ้นลืมนะคะ ลืม สีที่ต้องการนะคะ เราจะเรียกว่าสีหลัก แล้วก็สีที่ตรงข้ามเมลานินในเส้นผม เราจะเรียกว่าสีรองนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวจะมีสูตรคือสีที่ต้องการนะคะ เท่ากับสีหลักบวกสีรอง แล้วก็บวกไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนาะ ยกตัวอย่างนะคะ จากเคสนี้นะคะ พื้นผมลูกค้าไประดับแปดแล้ว แต่ว่าอยากให้มัน drop ลงนะคะ แล้วก็อยากให้มีความเป็นน้ำตาลหม่น เราก็จะใช้ เจ็ดทับหนึ่งเจ็ด นะคะ เป็น อ่า แล้วก็ หกทับหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นสีหลักสีที่ต้องการนะคะ ผสมกับสีตรงข้ามนะคะ กับเมลานินในเส้นผมระดับแปด ก็จะเป็น แปดทับหนึ่งหนึ่งหก หรือว่าสีม่วงอ่อนนะคะ ผสมกับ เจ็ดทับศูนย์ เพราะว่ามีความด่างนะคะ บวกไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สามเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูแต่ละเคสไปก็จะเข้าใจสูตรสีที่ใช้นะคะ ว่าสีหลักสีที่ต้องการอ่ะ ไม่ได้มีแค่สีเดียวนะ ผสมกันได้ด้วยนะคะ ในอัตราส่วนเท่าเท่ากันนะคะ แล้วก็เม็ดสีที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเม็ดสีที่เราไปกดนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องผสมสีเดียวนะคะ บางทีเช่นระดับแปดนะคะ ระดับเจ็ดมีสีส้มใช่ไหมคะ ก็จะผสมสีน้ำเงินแล้วก็ม่วง ระดับแปดก็เช่นกันค่ะ แต่ว่าอัตราส่วนสีม่วงอาจจะเยอะกว่าสีน้ำเงิน น้ำเงินลดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจนะคะ เล็กๆน้อยๆเราจะผสมสีได้สวยมากๆวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร ก็ขอบคุณพี่ๆช่างที่ตั้งใจเรียนรู้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนเอมนะคะ ก็ฝากอุดหนุนกันไปเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ จะพยายามหาข้อมูลดีๆ ข่าวสารดีๆ แล้วก็ความรู้ดีๆ มาฝากพี่ๆค่ะ ตอนนี้เอมกำลังทำหนังสือเกี่ยวกับ โครงสร้างผม แล้วก็การยืดดัดนะคะ ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ ก็จะเป็นทฤษฎีแล้วก็เกี่ยวกับ เคมีล้วนๆนะคะ ก็ฝากอุดหนุนกันด้วย ขอให้สนุกกับการทำสีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์เชสวี่นะคะ ผงฟอกเคโรอะนะคะ แล้วก็จุกส์รีแพร์ฟิล์มนะคะ แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ยืดดัด Create Me ค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เราสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆ แล้วก็ข้อมูลดีๆ หาข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับช่างเสริมสวยนะคะ ให้กับพี่ๆตลอดค่ะ ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่ข้างเคียงกันเสมอมานะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ